สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำผัดฉ่าปลาดุกทอดกรอบสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ปลาดุก วันนี้เราซื้อปลาดุกมาหนึ่งกิโลกรัมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเขาด้วยน้ำส้มสายชูเพื่อลดกลิ่นคาว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษซับน้ำมันเนี่ยซับที่ตัวปลาดุกเนี่ยให้เขาแห้งเลย เดี๋ยวตอนนำไปทอดเนี่ยจะได้ไม่กระเด็น กระชายซอย ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน ใบกะเพรา พริกจินดาสีแดงกับกระเทียมโขลกรวมกันความเผ็ดก็ตามชอบได้เลย ซอสปรุงรส น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทอดปลาดุกกันก่อนเลย เราใส่น้ำมันพืชลงไป วันนี้ทอดปลาดุกเนี่ยเราจะใช้น้ำมันเยอะ น้ำมันร้อนแล้วก็ค่อยๆใส่ปลาดุกลงทอด ซับน้ำให้แห้งนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่กระเด็น เราค่อยๆใส่ลงไป ปลาดุกเราด้านหนึ่งตอนนี้ก็เหลืองกรอบแล้ว เราจะกลับด้าน ตอนนี้ปลาดุกของเราก็เหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปพักไว้ในกระดาษซับน้ำมันก่อน แต่ว่าตอนนี้เราก็เร่งไฟแรงขึ้นนะคะ เพื่อไล่น้ำมันออก เดี๋ยวเรานำขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ เขาจะติดกันมาเป็นแพนะคะ เดี๋ยวเรารอให้หายร้อนก่อนแล้วเราค่อยแกะออกเป็นชิ้นๆปลาดุกหายร้อนแล้วเราก็จะแกะเนื้อออกค่ะ ค่อยๆแกะ พอเขาหายร้อนแล้วเราก็จะแกะง่ายมากเลยค่ะ แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชประมาณสองช้อนโต๊ะก็พอค่ะ อย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะ ใส่น้ำมันพืชประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนก็ใส่พริกลงไปเลย ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นพริกจินดาสีแดงกับกระเทียมโขลกรวมกัน ผัดให้พริกเนี่ยเขามีกลิ่นหอมฉุนก่อนค่ะ พริกเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเราก็จะใส่กระชายซอยลงไปก่อนเลยค่ะ พอก็ ผัดจนกระชายมีกลิ่นหอมก็เติมน้ำเปล่าลงไป ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส สองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไป ครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อน รสชาติของผัดฉ่าปลาดุกทอดกรอบก็จะมีรสชาติเผ็ดนำ เค็มหวานเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ ยังไม่มีรสชาติเค็มเดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาลงไปหนึ่งช้อน ทีนี้ก็ให้เขาเดือด เดือดเสร็จเดี๋ยวเราจะฉีกใบมะกรูดลงไปค่ะ ขยำขยำ ตามด้วยพริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าสีแดงซอย ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราใส่เยอะๆเลยก็จะมีกลิ่นหอม เสร็จแล้วเราก็จะนำปลาดุก ที่เราทอดกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปผัดค่ะ เราก็จะคลุกเบาๆนะคะ ตอนนี้เราก็เร่งไฟแรงได้เลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้เองผัดฉ่าปลาดุกทอดกรอบของเรา วันนี้เราก็จะผัดแบบมีน้ำนิดนึงเอาไว้คลุกข้าวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดฉ่าปลาดุกทอดกรอบก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามมัน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ